ยาแปรไข้นะคะ เป็นการรักษาลำดับที่สี่ เป็นยากินค่ะ ตำราบอกว่าเอาใบมะผู้มะเมียทั้งคู่ มะยมให้หา มะเฟืองมะกรูด มะนาวแลนา คนทีสอมาหญ้าแพรกปากควาย มะตูมะใบ ขมิ้นอ้อยไสสิริยา ทั้งหลาย เสมอภาคหมดบดปั้นละลาย น้ำสาวข้าวกินหายแปลร้ายเป็นดี ตัวยาทั้งหมดมี สิบเอ็ด ตัวนะคะ มะผู้มะเมียก็คือใบหมากผู้หมากเมียค่ะ แล้วก็สามใบมะยม สี่ใบมะเฟือง ห้าใบมะกรูด หกใบมะนาว เจ็ดใบมะตูม แปดใบคนทีสอ เก้าหญ้าแพรก สิบหญ้าปากควาย สิบเอ็ดขมิ้นอ้อย ให้ใช้น้ำหนักยาเสมอภาคก็คือน้ำหนักยาเท่ากันทุกตัวเลย ก็ไปบดก่อนแล้วก็ปั้นยาเป็นก้อน ก่อนจะกินก็ให้ละลายกับน้ำซาวข้าว อากาศการแปลไข้นะคะ ก็คือการรักษาอาการไข้ที่ไม่ให้ส่งผลอะไปกระทบกับอวัยวะอื่น จนมีอาการอื่นตามมาก็คือเป็นการระวังไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนนั่นเอง คำเตือน การใช้ยาต้องใช้โดยแพทย์แผนไทยเท่านั้น ห้ามทำยากินเองใช้เอง ก่อนใช้ยาสมุนไพรให้ปรึกษาแพทย์แผนไทยทุกครั้งค่ะ